ช่วงนี้ พระโยมก็ มาอยู่ปฏิบัติกันนะ ทางหลายถิ่นหลายที่นะ ก็ถือว่ามาใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์นะ อันนั้นนะ เมื่อหลวงการผ่านไป มาถึงเวลาอย่างนี้เราก็มีโอกาส ได้มาประพฤติปฏิบัติกัน เพราะว่าช่วงจังหวะชีวิตของคนเราเนี่ยมัน ไม่เหมือนกัน แล้วแต่สิ่งที่เราได้ สร้างสั่งสมมา นำพาให้เราพบเจอ การ ประพฤติปฏิบัติ มันก็ เป็นสิ่งที่ เราควรทำให้มาก เจริญให้มากนะ อย่างหลวงพี่ครับเนี่ยก็เจอกันมานานนะ ตั้งแต่สมัยเป็นโยมนะเนาะ ไปนั่งสมาธิสวดมนต์ด้วย อยู่ที่วัดวังหินนะนะ จนได้มาบวชพระนะ อยู่ไปอยู่มาก็ได้หกพรรษาแล้วเนาะ แป๊บเดียว ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะ ส่วนญาติโยมก็ตามฐานะของตน เป็นพระก็ปฏิบัติได้เป็นโยมก็ปฏิบัติดี เป็นชีก็ปฏิบัติสะดวกอย่างนี้นะ ก็ให้มันได้ ทั้งได้ทั้งดีทั้งสะดวก อย่าให้มันติดขัดขุ่นข้องใจนะ ที่นี่ครูบาครูบาอาจารย์ท่านก็จะพาประพฤติปฏิบัติ เป็นแนวทางมา ถ้าช่วงมีคอร์สอย่างนี้ก็ จะมีการนำพาปฏิบัติบ้าง แต่ถ้าพวกเรามาอยู่ปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยก็ ส่วนมากก็ให้พาปฏิบัติกันเอง ประพฤติปฏิบัติกัน ตอนเย็นๆหลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จนี่ก็มานั่งคุยกัน นะมานั่งพูดคุยกัน ทำความเห็นให้มันถูกต้องให้มันตรง นะ เพราะว่าถ้าความเห็นไม่ตรงเนี่ยมันก็ ออกข้างทางได้ เดินออกข้างทางได้ เมื่อเราจะไปเชียงใหม่นี่แหละ ว่าจะไปเชียงใหม่ว่างั้นนะ แต่ว่าโน่นขับรถไป ทางนครสวรรค์นะ มันก็จะถึงกรุงเทพนั่นเองนะ มันไม่ได้ถึงเชียงใหม่นะ ถ้าไปเชียงใหม่เพชรโลกก็ไปอุตรดิตถ์ใช่ไหม ไปลำปางก็ได้นะออกแพร่ก็ได้ ถึงลำพูนถึงเชียงใหม่เนี่ย ก็เป็นไปตามลำดับไป นั้นอยู่ที่ทางที่เราเดินนี่แหละ ทางที่เราเดิน อันนั้นนี่ เราก็ใช้กายใช้ใจเราเนี่ยปฏิบัติปฏิบัติธรรมนะ ใช้กายใช้ใจปฏิบัติ ทุกคนนะมีกายมีใจอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าบางทีเราก็ต้องการเพื่อน ต้องการเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรเขาว่า กัลยาณมิตรก็คือเพื่อนที่แนะนำเพื่อนที่คอยเป็น ผู้ชี้ทางผู้ที่คอย support ที่คอยที่จะช่วยเหลือชักจูงจิตเรา ขึ้นมา นั้นมันจึงว่ามีบางแห่งบางที่เขาก็ มีครูบาอาจารย์ มีกฎมีข้อปฏิบัติของวัดนั้นๆแต่ละที่แต่ละแห่งนี่ก็แตกต่างกันนะ อย่างไปแถวอีสานเนี่ยโอ้บางวัดนี่ก็ตื่นแต่ตีสองนู่น ปฏิบัติธรรมกัน <coughs> ใส่หลวงหลวงปู่ชาเนี่ยก็ตื่นแต่ตีสาม นะบางสายบางแห่งก็ นั่งหลับตาทำสมาธิ บางแห่งบางที่ก็ไม่หลับตาเลย ก็เดินบางทีก็นั่งยกมือสร้างจังหวะอย่างนี้ มาอย่างที่ วัดวังหินที่ผ่านมา เมื่อก่อนนะ นะสายหลวงพ่อเทียนมาสอนให้เราฝึกเจริญสติ ในการเคลื่อนไหวในการยกมือสร้างจังหวะนี่ ก็คือให้มีสติในการที่ ร่างกายมันเคลื่อนไหว นั้นว่าโดย รูปแบบ ก็จะแตกต่างกันไป บางที่บางแห่งก็สอนให้ดูท้องพองยุบเนี่ย อาการพองอาการยุบของท้องมีสติรับรู้ เห็นความ พองความยุบของ ท้อง บางที่บางแห่งก็สอนให้ดูลมหายใจ ลมหายใจเราเนี่ย ไม่ต้องไปกำหนดบริกรรมภาวนาอะไรแค่สังเกตดู ลมหายใจเรา บางที่บางแห่งทีนี้ท่านก็ให้ ให้บริกรรม บริกรรมมาจากคำว่าปริกรรมะ การทำให้รอบการทำให้ยิ่งนะ ก็คือคำบริกรรม อย่างเช่นพุทโธอย่างนี้ หายใจเข้าก็บริกรรมว่าพุทหายใจออกก็ บริกรรมว่าโธ นั้นพุทโธนี่ก็ไม่ใช่สติสติก็ไม่ใช่พุทโธ แต่ว่าเป็นอุบาย พุทโธนะเป็นอุบายให้จิตนั้นเกิดสติ พองยุบก็เป็นอุบาย ให้ เกิดสติเหมือนกัน การขยับมือสร้างจังหวะเคลื่อนไหว ก็เป็นอุบายให้สติมันได้อยู่ ที่อาการขยับมือนั้น หรือว่าลมหายใจก็ตาม ก็เป็นอุบายให้ จิตมันไประลึกรู้ ที่ลมหายใจเรา อันนั้นอุบายอะไรก็ได้ ขอแค่ว่ามัน เหมาะสมกับเรา อะไรที่มันเหมาะสมกับเรา กับจริตเราเราก็ดูอะไรที่มัน เราดูแล้วเนี่ยมันเข้า ท่า มันระงับความฟุ้งซ่านได้ มันทำให้เรามีสติจดจ่อ อยู่กับสิ่งนั้นได้ เราก็ดู ก็ มีเครื่องอยู่ เขาเรียกว่าเป็นวิหาร เป็นวิหารธรรมเขาว่า วิหารธรรมก็หมายความว่ามีเครื่องอยู่ เหมือนกับเรามาอยู่กุฏินี่แหละ มีกุฏิหอสวดมนต์ทีนี้ ที่นี่เรียกว่าหอสวดมนต์หลังเก่า ชื่อว่าศาลาทันใจ สร้างแค่สิบวันนั่นเอง แต่ใช้มาจะครบสิบปีละ ตั้งแต่ปีห้าแปดนั่น ปีหน้าก็ครบสิบปีละนี่ หลังเก่าตอนนี้หลังแรกเลยแต่ก่อนนี้มาบวชเณรภาคฤดูร้อน สามเณรพุทธชิโนรสที่นี่ ก็เป็นพื้นธรรมดานั่นแหละตีกรอบอ้อมไว้เฉยๆแล้วก็สร้างขึ้นอย่าง รวดเร็ว ที่ตรงนี้นี่โยมลุงเล็กถวายมาสิบสี่ไร่ แล้วก็ภายหลังก็ซื้อเพิ่มอีกห้าไร่หกไร่นะก็เป็นยี่สิบ แล้วก็มีโยมถวายอีกฝั่งด้านซ้ายมือเรานะอีกสิบไร่ จนถึงโบสถ์นะ ปัจจุบันก็มีสามสิบไร่ที่นี่ นะ เห็นโยมมากรีดยางมาอะไรกันนี่ก็คือ ญาติโยมเข้ามา ช่วยในการดูแล นะ ดังนั้นนี่ ที่นี่ก็จะเป็นสาขาของวัดวังหิน ก็ปฏิบัติเหมือนกัน ตีสามครึ่งนี่ก็ระฆังเริ่มดังละ ตีสี่นี่ก็มาพร้อมกันที่นี่ มานั่งสมาธิมาเจริญจิตภาวนาด้วยกัน จนไปถึงประมาณสักตีสี่ สามสิบกว่าๆก็ฟังธรรม ฟังธรรมเสร็จก็สวดมนต์ ถึงตีห้าก็สวดมนต์ ที่นี่จะสวดมนต์ไม่นานนะ สามสิบนาทีนี่ถือว่าไม่นาน บางที่บางแห่งเป็นสองชั่วโมง สวดมนต์ทั้งวันก็มี ส่วนมากก็จะประมาณชั่วโมงนึงสวดมนต์ ตามวัดทั่วไปท่าน แต่ที่นี่ก็จะพาสวดสักสามสิบนาที ซึ่งบทสวดก็เป็น คำแปลด้วย ให้เราได้ทราบความหมาย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าสวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากินนะวะ ยาทากับยากินเนี่ยมันต่างกันใช่ไหม ยาทามันก็แค่ผิวหนังเผินๆเนาะ แต่ว่ายากินเนี่ยมัน เข้าไปถึงกระเพาะนะ กระเพาะถึงโรคว่างั้น นั้นถ้าโรคที่ไม่ร้ายแรงเราก็กินยาทาก็สวดมนต์ ถ้าโรคร้ายแรงเราก็ต้อง กินยาเม็ดยาน้ำละกินเข้าไป ละเราก็ทายาได้ถ้าโรคไม่ร้ายแรง ดังนั้นเนี่ยเราก็ทำมันทุกอย่างนั่นแหละ ทั้งทายาทั้งกินยา นะ พอสวดมนต์เสร็จประมาณ ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งนี่ก็ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด ตราเตรียมสถานที่ น้ำใช้น้ำฉัน จัดบาตรอาสนะ ถ้าเป็นพระ ถ้าเป็นญาติโยมก็ปัดกวาดเช็ดถูบริเวณ ตราเตรียมถ้วยชาม นะช่วงนี้ก็ ที่จริงก็ทำมานานก็คือทำครัวเสริม มาบิณฑบาตก็ได้ห้าหกบ้านได้ไม่เยอะนะ แต่ก็เพียงพอ ทำเสริมด้วย พระในบ้านท่านก็ถามอยู่วันนั้น ท่านก็ถามบ่อยแหละเป็นไงบ้างอาจารย์พอฉันไหมท่านว่า นะไม่พอก็มาบิณฑบาตสายนี้ก็ได้นะ ท่านก็เมตตานะ ถามอยู่บ่อยๆ ก็บอกว่าก็พออยู่ได้ครับว่างั้น แม้ว่าจะไม่มาก อย่างเมื่อเช้าก็ใส่บาตรแค่สี่บ้านนะเมื่อเช้า ญาติโยมไป โรงพยาบาลด้วยไปทำติดกิจธุระอะไรด้วย ปกติก็จะได้ประมาณหกบ้าน หกบ้านเจ็ดบ้านแล้วแต่ ถามว่าพอไหมก็พอดีนะไม่มากไม่น้อยจนเกินไป นะพระก็มีมาเรื่อยๆ สาม สี่ ห้ารูปบ้าง ในพรรษาเมื่อกี้ก็ห้ารูป นะ โยมก็ทำอาหารเสริมนี่แหละนะ เสริมกัน กับม้าอีกแปดตัวที่นี่นะที่นี่มีม้าอีกแปดตัว อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เลี้ยงมันหรอกแต่มันมาอยู่ด้วย ก็ทำไงได้อะเนาะก็ต้องดูแลกันไป ไม่อยู่วัด สามสี่ วันกลับมาเนี่ยเห็นม้าเริ่มผอมแล้ว คชาพีฤาษีผอมเขาอะ คชาพีก็วัวควายช้างม้าหมานี่แหละคชาพีมันตัวอ้วนตัวพีอันนั้นน่ะดี ฤาษีผอมก็นักบวชนักบวชเนี่ยผอมๆถึงจะดี นะ อันนั้นมันอย่าทำให้มันตรงกันข้ามนะ คชาผอมหรือฤาษีพีอย่างเงี้ยนะ ก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่มันก็เกื้อกูลกันไปนะ อาจจะต้องซื้ออาหารเม็ดมาให้มันบ้างนะบางที มันไม่พอกินเหมือนกัน นะ อันนั้นนี่แต่ก็ไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นพวกเราก็มาอยู่ประพฤติปฏิบัติกัน ก็ไม่ได้ห่วงว่าต้องมีห้องดีๆ มีแอร์แอร์ไม่ต้องแล้ววันนี้เห็นลมหนาวมาแล้วนะวันนี้ ลมเกือบทั้งวัน ใบไม้ก็ร่วงเยอะ เข้าสู่ฤดูหนาวเขาอะ ที่จริงก็เข้ามาสักตั้งแต่ปักที่แล้วแหละ ฤดูหนาวที่ไม่ค่อยหนาวเลยประเทศไทยเราเนี่ยนะ เมื่อกี้ก็หนาวอยู่สองวัน แต่ว่าที่นี่อากาศจะดีหน่อยนะ เราจะเออเปิดแอร์ธรรมชาติให้ ที่นี่ไม่มีแอร์นะมีแต่พัดลม แอร์ธรรมชาติกลางคืนนี่ก็หนาวนะ กลางคืนนอนก็ไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้นะ เย็นๆสัก สามสี่ ทุ่มก็เริ่มเย็นลงละทีนี้ นะ ธรรมชาติมันสอนเราอยู่กับธรรมชาติ หกโมงเช้าเราก็เดินไปบิณฑบาตนั่นแหละ ประมาณกิโลนึงไปกลับก็สองกิโลพอดี กลับมาเจ็ดโมงแล้วก็มาตระเตรียม แล้วก็มาฉันทานข้าวกัน ที่นี่จะฉันกันมื้อเดียวนะ ที่ฉันมื้อเดียวเนี่ยก็ เป็นข้อวัดให้มันอยู่ง่ายนั่นแหละ นะแต่ถ้ามีโยมบางทีนานๆทีโยมจะมาเลี้ยงเพล ก็ไม่ได้ปฏิเสธ นะแต่ก็มาอยู่นี่ สองปีกว่าแล้วนี่ น่าจะมีสักครั้งสองครั้งนี่แหละมั้งนะ แต่ก็ ดีแล้วไม่ต้องมานะดีแล้วนะ จะได้ไม่ต้อง กังวลเดือดร้อนนะ ก็ฝึกอย่างนี้มันก็ไม่หิวหรอกนะ มีน้ำปานะ ก็ตามอัตภาพของเรา หิวก็ฉันน้ำปานะ ก็มีให้พวกเรา พอฉันเสร็จก็อยู่ใครอยู่ท่านมีการมีงานอะไรกันก็ทำ เพราะว่าคนมันน้อยพื้นที่มันเยอะ พื้นที่ตั้งสามสิบไร่นะ ดูแลกันไม่หวาดไม่ไหว กุฏิก็เพียงพอนะ แต่ถ้าช่วงมีคอร์สเนี่ยก็เต็มเหมือนกัน กุฏิตอนนี้มีอยู่สิบหกหลัง อ่าสิบหกหลังแล้วก็ศาลาอีกสองหลัง ห้องน้ำสิบกว่าห้อง ห้องโรงครัว ศาลาก็กำลังก่อสร้าง กำลัง ดำเนินการ ก็รอช่าง มาทำต่ออยู่นะ ก็อยู่ใครอยู่มันไปนี่แหละ ช่วงตั้งแต่หลังฉันเสร็จ มีกิจมีการงานอะไรก็ ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ ตอนเย็นๆมาสักสามโมงครึ่งสี่โมงเย็นเนี่ยก็มาช่วยกัน ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู กวาดใบไม้ช่วงนี้ใบไม้เยอะ ตอนนี้ผัก กำลังสวย นะผักไฮโปรนิกนี่นะ มันกำลังขึ้นมาก็ปลูกผักทานเองกัน แล้ว ห้าโมงครึ่งเราก็มารวมกันที่นี่ นะห้าโมงสิบห้าระฆังก็ดัง ห้าโมงครึ่งก็พร้อม ก็มานั่งสมาธิมาเจริญจิตตภาวนากัน ก็จนถึงนี่แหละหกโมงกว่าหกโมงนิดๆนะหกโมงเก้านาทีสิบนาทีก็ฟังธรรม ประมาณยี่สิบนาที หกโมงครึ่งก็สวดมนต์ มาอยู่ที่นี่พระ โยมนี่ ก็ต้องฝึกสวดมนต์กันนะที่นี่ ให้พระเวียนกันสวดมนต์ แต่คงไม่ถึงโยมหรอกบางทีก็มีเด็กวัดบ้างมีแม่ชีบ้าง ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันนานๆก็จะให้เวียนกัน นะให้เวียนกันสวดมนต์ ฝึกการเป็นผู้นำ ฝึกใช้ไมค์ ใช้ไมค์ยังไงให้มันไม่เสียงเบาเกินไปไม่เสียงดังเกินไปอย่างนี้มันก็มีวิธีการนะ แม้กระทั่งการสวดมนต์นี่แหละ อย่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าสวดทำนองสังโยค มีทำนองของมัน โยโซ ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เราจะขึ้นคีย์ไหน ไม่ให้มันต่ำมันสูงเกินไป เพราะว่าเสียงผู้หญิงกับผู้ชายนี่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องปรับกลางๆ ถ้าเสียงสูงไปก็ตามยาก ถ้าเสียงมันคีย์ต่ำไปก็ไปไม่ไปไม่เป็น นะหายใจไม่ออกนะสวดไปด้วยก็ทรมานไปด้วย ก็ต้องปรับคีย์ให้มันถูก ตอนแรกเลยแล้วก็ต้องอ่านให้มันถูกก่อน โยโซภควาเนี่ยมันก็จะมีสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาว สระอะสระอิสระอุนี่ก็เป็นสระเสียงสั้น สระอาสระอีสระเอสระอูสระโออันนี้เป็นสระเสียงยาว งั้นเวลาเราสวดมนต์เราก็ ออกให้มันถูก สระเสียงสั้นก็ออกหนึ่งมาตรา สระเสียงสระเสียงยาวก็ออกหนึ่งมาตรา สระเสียงสั้นก็ออก กึ่งมาตรา ออกให้มันถูกเสียงสั้นเสียงยาวมันเป็นทำนองสังโยคนะ แล้วเราไม่ทราบความหมายบางทีเราก็แปลด้วย ถ้าบทธรรมดาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้แปลพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างนี้ แต่ที่ว่าไม่ได้แปลนั้นพวกเราก็ต้อง บางทีมันคุ้นปากเนาะ บางทีมันก็พูดแบบไขสันหลังนะ แต่เราก็ต้องมีสตินั่นแหละก็ต้องคอยรู้อาการปากที่ขยับ ถ้าบทไหนเราสวดคล่องเราก็รู้อาการที่ปากขยับ ที่ท้องพองยุบอย่างนี้ รู้ได้ ถ้าบทไหนที่เราไม่คล่องปากเราก็ตั้งใจอ่าน พยายามฟังผู้นำ ผู้นำจะพาช้าพาเร็วนี่เราก็ต้องฟังตามเสียงนั้น นะส่วนผู้นำถ้านำใหม่ก็ต้องฟังผู้ตาม ถ้าเราสวดไม่คล่องไม่ถนัดเราก็ขึ้นเสียงก่อน โยโซภควาแล้วก็เอาไมค์ถอยออกจากปากเราหน่อย ถอยห่างๆหน่อย แล้วก็ฟังเสียงโยมเสียงพระเก่าท่าน เวลาที่ท่านขึ้นทำนองช้าเร็วต่างๆก็จะได้ไปพร้อมกันทีนี้ พอเราจับจังหวะได้ปุ๊บทีนี้เราก็นำเลยทีนี้ เป็นผู้นำพาสวดจะสวดบทไหนก็เลือกเอา เพราะว่าหนังสือเล่มเบ้อเร่อเลย พระอาจารย์ท่านจัดพิมพ์มา ส่วนมากก็จะไม่ค่อยนิยมสวดบทเก่า เพราะว่ามันมีความหมายหลายอย่าง ทั้งบทที่เป็นพระสูตร บทที่เป็นพระอภิธรรมก็มี บทที่เป็นเรื่องราวต่างๆเป็นพระปริตรนะ มีความหมาย ต่างๆเยอะแยะเลย ซึ่งเราก็ถือว่าเราได้ศึกษาไปด้วย ได้ปัญญาไปด้วย อันนี้คือการสวดมนต์ก็ เป็น ยาเหมือนกัน เป็นยารักษาใจเราเหมือนกันนะ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ฟุ้งซ่านคิดไปอย่างอื่น เพราะว่าเสียงบทสวดมนต์เนี่ยเป็นเสียงบาลี เป็นเสียงที่เป็นโมโนโทน ทำให้ เลือดลมทำให้กรดเอนโด กรดสารต่างๆกรดแลคติกในเลือด ทำให้สารอนุมูลต่างๆในร่างกายของเรามันเรียงตัวได้สวยงาม เป็นผลึกสวยงาม เพราะว่าร่างกายเราประกอบอยู่ด้วยน้ำตั้ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นถ้าเราสวดมนต์ให้ตัวเองฟัง ให้น้ำในร่างกายฟังนี่ มันจะทำให้มันปรับสมดุล ทำให้เรามีสุขภาพจิตดี ถ้าสุขภาพจิตดีนี่มันก็ไม่เครียด พอไม่เครียดมันก็ไม่กังวล ไม่ต้องคิดห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สลิงคารเห็นไหม ตอนที่ท่านพาสวด จงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นสงสารนะ ให้ท่านพระพาสวดกัน อันนี้เราก็มาฝึกตัวเองนะนี่นะ เราจะให้มันวางเองโอ้มันไม่วางหรอกใจนี่มันดื้อ จิตเรานี่มันเหมือนกับมันไม่แก่ใช่ไหม ร่างกายเราเนี่ยมันมันอายุเยอะอยู่แต่จิตเราเรารู้สึกว่าเราเหมือนกับเด็กนะ เหมือนกับกระชุ่มกระชวยอย่างนั้นนะ อ่า จิตนี่มันไม่ยอมวางถ้าเราไม่ฝึกมัน มันเหมือนลิงครับอะ เราก็ต้องฝึกลิงตัวนี้ อย่าให้มันออกนอกลู่นอกทาง เราจะไปเชียงใหม่แล้วก็ไปให้มันตรงไปให้มันถึง ไม่ใช่ว่าจะแวะกลับนครสวรรค์เข้ากรุงเทพอย่างเดียวเลยนะ อันนั้นก็ต้อง ฝึกบ่อยๆ ภาวิตาพหุลีกตาท่านว่าพุทธเจ้าวะ ทำให้มากเจริญให้มาก ยิ่งฝึกยิ่งดีจิตเราเนี่ย ทำความยอมรับทำความศึกษาเรียนรู้มัน อยู่กับปัจจุบันให้มัน เนืองๆรู้ปัจจุบันให้มันเนืองๆให้มันมั่นคง ถ้าทำอย่างนี้ได้ใจเรามันก็ไม่วุ่นวาย อยู่ไหนมันก็สงบ อยู่บ้านก็เป็นวัด อยู่วัดก็เป็นบ้าน อันนั้นพวกเรามาใช้สถานที่กันนี่ก็ดีแล้ว ก็ทำให้ความรู้สึกว่าเออเหมือนกับบ้านเรา นะเหมือนกับบ้านเราให้มันรู้สึกอบอุ่น นะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรกัน ช่วยเหลือเจือจุนกัน ปฏิบัติธรรมนี่เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมทางกัน นะอันนี้ก็จะได้ประโยชน์มาก เพราะว่าพวกเราก็ถือว่าช่วยกันสืบทอด อายุของพระพุทธศาสนานะ พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็ด้วยภาคนี่แหละภาคปริยัติ ภาคปฏิบัติ แล้วก็สัมผัสผลก็คือปฏิเวทนี่แหละ อันนี้เป็นตัวศาสนา ก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้สวดมนต์กัน